มีสิก็เดี๋ยวเขาจะเตรียมเอกสารไปทำของนิชิกายะไง
อ่ะ อืม อืม ใช่ใช่ก็
เพราะว่าเท่าที่ทราบข่าวเนี่ยคือ
ใช่
พอมันทำU21คือซีเกมมันU21 U22 คือน้องอ่ะเขาได้อยู่แล้วเพราะเขาเต็มรุ่นเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเต็มรุ่นเขาไม่ได้เขาอายุ19 20เนี่ยเขาเต็มรุ่นอยู่แล้วนะครับมีโอกาสไปอยู่แล้วตรงนั้นไม่มีปัญหาใช่ใช่อยู่ใน
อืม
squad ครับอยู่ใน squad ฉะนั้นมันจะได้ตัดประเด็นชัดเจนเรื่องที่แบบว่าเฮ้ย ไปบอกว่าน้องเล่นไม่ได้อันนี้ผมยืนยันคือไม่ได้รู้จัก
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาส่วนตัวนะญาติเขาด้วยแต่ผมดูเนี่ยคือผมถามนักฟุตบอล
ครับ อ่า
เพราะอะไรป่ะถ้าจะถามว่านักบอลเล่นได้เนี่ยคุณต้องถามไอ้คนเล่นกับมัน
อ่า
ถูกป่ะเหมือนที่คุณจะบอกว่า ผมจะไปเชื่อคนนู้นนี่ลูกครึ่งไม่ดีเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกเพราะผมไม่ได้เล่นกับน้อง
อืม อืม
แต่ผมไม่ถามคนที่มันเล่นเนี่ย ถ้าบอกว่าโอเคเฮ้ยแสดงว่ามันต้องดีระดับหนึ่งถูกไหมปั๊บเพราะมันคือคนที่เล่นด้วยกัน
อืมอืม
แล้วผมไปถามเนี่ยคือตำแหน่งเดียวกันแข่งขันกันเขายังยอมรับว่าเฮ้ยโอเค
อืมอืม ใช่
ก็เดี๋ยวรอดูฟอร์มของมิตติเนนก็ สู้ใหม่น้อง
ครับ
สู้ใหม่
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Channel ของ Thairath Sport นะครับ ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ